ร้อมด้วยแม็ก ที อี สามเจ็ด เลขไมล์ของรถคันนี้อยู่ที่ มันมีร่องรอยคนนั่งบ้างไหมเนี่ยทำไมมันสะอาดแจ่มอย่างนี้ครับหันราคารับหน้าฝนสำหรับส่วนลดจุกๆไปเลย สามหมื่น บาทกับคันนี้ นี่เลยครับ Isuzu All New X Series Double Cab สี่ประตูปี สองพันสิบแปด สวยๆ พร้อมชุดแต่งออปชั่นครบจบจัดเต็มที่นี่สูงเนินรวมรถ มาดูรายละเอียดกันครับ นี่ด้านหน้าครับ เอกลักษณ์ของ Isuzu All New X Series ตัวหนังสือแดงนะครับ ตัดด้วยสีแดงเห็นไหมสีเทากระจังหน้าแบบนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ ไฟตัดหมอกและที่สำคัญครับ สเกิร์ตแล้วก็เอกลักษณ์ของ All New ครับ X Series ครับ นี่คาด นี่สวยๆครับ ด้านข้าง จัดทรงลงหล่อ พร้อมด้วยแม็ก ที อี สามเจ็ด รับด้วยหน้ายาง สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด แม็กใหม่ยางใหม่ ตัวหนังสือแดงสวยๆ โอ้นะครับ นี่กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวเหมือนเดิมครับ แล้วก็นี่สเกิร์ตครับสวยงามจริงๆเลยเห็นไหมโอ้สเกิร์ตรอบคันครับ รถสวยๆสี่ประตูเนี่ยแบบแจ่มเลยครับอ่ะไฟท้ายหน่อยซิไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี เนี่ยครับ แล้วก็ชุดแต่งนะครับนี่ โอ้สวยครับสวยจริงๆครับ นี่สติกเกอร์เหมือนเดิมครับคาดของ X Series ครับมาสวยจริงๆเลยนี่อ่ะรอบคันสวยแล้วไปดูด้านในครับ คอนโซลครับสีดำนะครับ ตัดด้วยเห็นไหมแถบแดงโลโก้ X Series นะครับนี่เครื่องเสียงเดิมนะครับ หัวเกียร์เดิมพวงมาลัยเดิม multifunction นะครับนี่อ่ะเลขไมล์หน่อยซิเลขไมล์ของรถคันนี้อยู่ที่แทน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 จะลีลาไปไหนวะเนี่ยไหนดูดิยังนี่ครับ เก้าหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ใช่ <laughs> นะครับ สวยจริงๆครับแล้วมาดูในส่วนของเบาะกันบ้างครับ นี่เห็นไหม X Series เบาะผ้าสีดำตัดด้วยโทนสีแดงแบบนี้นะครับ นี่ปุ๊บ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 สวยจริงๆเลยอ่ะด้านหลังต่อมาด้านหลังก็เหมือนกันครับ โอ้ยมันมีร่องรอยคนนั่งบ้างไหมเนี่ยทำไมมันสะอาดแจ่มอย่างนี้ครับนี่เห็นไหมสวยจริงๆครับนะรายละเอียดทุกอย่างยังอยู่ครบครับป้ายแดงยังไงนะครับ X คันนี้ก็อย่างนั้นเห็นไหมแผงประตูแผงประตูแจ่มนะครับไปไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างครับ ว่าห้องเครื่องของรถคันนี้มีการดัดแปลงสภาพห้องเครื่องมาไหมนะ ส่วนของห้องห้องเครื่องนะครับ โอ้นะครับห้องเครื่องก็เป็นห้องเครื่องเดิมๆนะครับไม่มีรอยลื้อแงะแกะโอฮอนซ่อมเครื่องมาแม้แต่อย่างใดครับนะครับนี่ดูทุกอย่างนะครับคานหน้าคานหน้านี่คานหน้าเดิมแผ่นเพจเดิมครับ อุด อี จี อาร์ มาไหมไม่ได้อุดนะอ่า อี จี อาร์ จะอยู่ตรงฝั่งนี้แถวแถวนี้แหละอ่าไม่ได้อุด อี จี อาร์ นะครับทุกอย่างเดิมฝากระโปรงนะครับก็เป็นฝาโปรงเดิมนะครับแผ่นเพจแผ่นสติ๊กเกอร์นะครับไม่ใช่แผ่นเพจแผ่นสติ๊กเกอร์แล้วก็รอยตะคงตะเข็บยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะ อ่ะ ปิดกระโปรง เพื่อเปิดกะกะกะราคานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีความต้องการอยากจะได้รถยนต์นะครับ Isuzu All New X Series สี่ประตูนะไปใช้งานสวยๆแบบนี้นะครับพร้อมออปชั่นชุดแต่งครบจบเต็มแบบนี้นะครับ เรียนเชิญที่สูงเนินรวมรถของเราได้เลยนะครับนะเปิดราคานะครับวันนี้เรามาหั่นนะครับส่วนลดให้กับลูกค้านะครับจากเดิมราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับวันนี้เราให้ลูกค้าไปเลยครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับนะแล้วก็ใช้เงินในการออกรถเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผ่อนค่างวดอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับฟรีค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมครับค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันภัยรถยนต์นะครับทางสูงเนินรวมรถของเราดูแลให้เช่นเคยนะครับแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี สองหมื่น กิโลนะครับรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อมาอย่างแน่นอนนะครับให้ลูกค้าได้มั่นใจนะครับว่าออกรถกับสูงเนินรวมรถของเราได้รถดีมีมาตรฐานอยู่แล้วครับท่าน